สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้า ขอต้อนรับเพื่อนๆมาสู่ช่องของ Ammy สะใภ้อิตาลีคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มาเมื่อใดกับพาชมแต่บรรยากาศรอบบ้านบ่ได้ไปไสค่ะช่วงนี้ ชีวิตติดบ้านค่ะ นี่ค่ะพามาชมต้นโอลิฟของ Ammy สกอนพี่น้องภูมิใจหลาย Ammy ดัดอ่าต้นเขาให้เป็นรูปสปริงเนาะค่ะเนาะ หลายปีผ่านมามันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้อง กิ่งนี่มันหักค่ะพี่น้อง Ammy ดัดแล้วเฮ็ดแห้งเกินไปเนาะพี่น้อง อ่า ก็เลยโอ้ยเสียเสียกิ่งสวยๆไปเลยพี่น้อง ก็เลยต้องรอเกิดใหม่ค่ะพี่น้อง กำลังจะเกิดค่ะพี่น้องมัน ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ใส่ละ อยู่ไกลก็บ่เห็นพี่น้อง ลิลลี่ โอ้ยน้องลิลลี่ค่ะพี่น้อง พ่อปู อ่า ดอกไม้ดอกไร นี่แหละค่ะพี่น้อง เอ็มไม่มักปลูกจังซี่เพราะว่ามันต้องอ่าบ่ต้องซื้ออ่าหลายเทื่อค่ะพี่น้องต้นอันนี้มันบ่ค่อยแห้งตายเนาะค่ะพี่น้อง นี่นะคะทนหนาวทนร้อน <laughs> พามาชมดอกไม้เหมือนเดิมค่ะ กับใบอีหยังเขาเอิ้นใบผักแพรวพี่น้องหดน้ำแล้วก็อันนั้นอีกพี่น้อง หดน้ำแล้วก็แห้งอีกแล้วเพราะแดดแห้งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวต้องหาซื้อดินมาใหม่แล้วก็ปลูกใหม่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งแล้วเฮาบ่มีต้นพันธุ์อีกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปลูกไว้หลายอยู่พี่น้องนี่ ปลูกใหม่ก็กำลังเกิดค่ะพี่น้องเอายอดเขาเอาเอาต้นเขามาเสียบลงเนาะค่ะเนาะ นี่กำลังแตกใบแตกอีหยัง ในอยู่สองสามกระถางพี่น้อง น้ำเต้าก็เกิดนะคะอันนี้น้ำเต้าเกิดเองตามธรรมชาติค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมีจะมาหดน้ำอยู่จักหน่อยพูดหดน้ำพรวนดินนะพี่น้องเนาะ ต้นนี้ก็มีพี่น้องเฮ็ดจังได้มันเกิดในต้นอันนี้พี่น้องดอกอ่าเขาเอิ้นอหย่างดอกอ่ามะลิพี่น้อง แต่ว่ามีต้นอันนี้เอมี่ สิเฮ็ดจังใดแล้วสิถอนได้บ่นี่มันสิบ่ตายบ่เนาะอย่ามันตายพี่น้อง อืม สิได้รดน้ำแล้วก็ จัดการดึงขึ้นมาแล้วก็ไปปลูกหม่องใหม่พี่น้อง บ่สั่นบ่ได้กินแน่นอน ต้นหนึ่งได้สองต้นปีนี้ จ้ะเดี๋ยวมื้อนี้เอมี่สิพามาเก็บหญ้าพี่น้องเพราะว่ามื้อเช้านี้ตัดหญ้าไปแล้วเนาะ อ่ะก่อนสิตัดหญ้ากะมาเติมพลังก่อนจักหน่อยพี่น้อง ย่างไปย่างมากับผ้าเบิ่งแต่เชอรี่มื้อใดมันสีแดง มื้อใดมันสิสุกเต็มที่พี่น้องอยากกินค่ะ อันนี้ก็กินได้อยู่แต่บ่ทันได้หวานค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ เชอรี่สดๆจากต้นค่ะอันนี้เป็นพวงเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะกิ่งน้อยๆเองได้เป็นสิบลูกไปแล้วนี่ สิบยี่สิบลูกเนี่ยนี่ อันนี้ก็กิ่งถัดขึ้นมาค่ะพี่น้อง เป็นกิ่งหนึ่ง เป็นพวงเป็นพุ่มเป็นพวงนี่พี่น้อง สามสี่กิ่ง สามสี่พวงอยู่ในอันไล่ๆกันไปนะพี่น้อง อันนี้ก็คือกันพี่น้องเอ้ยนี่ งามหลายพี่น้องมีปีนี้แหละที่มันดกแห้งแต่ว่าลูกบ่สมบูรณ์ปานใดเพราะว่าอากาศหนาวแน่ ร้อนแน่สลับกันไปนะพี่น้องเนาะ จ้ะ เบิ่งกิ่งนี่พี่น้องเอ้ยกิ่งแทบหัก วันเป็นพวงอยู่พี่น้อง แต่ว่าลูกเล็กค่ะพี่น้อง ข้างบนนั่นใหญ่อยู่นั่นตรงนั้นแต่ว่ามันอยู่สูงพี่น้อง พามาแยง แยงแต่ต้นอ่าเชอรี่ค่ะพี่น้อง พามาชมต้นเชอรี่ค่ะโอ้ยดอกอ่าลูกไม่สวยค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะมันจะเป็นจังซี่พี่น้อง แต่กับพ่อใส่ได้อยู่ปีนี้เดี๋ยว รอให้ต้นเขาใหญ่ซะก่อนคือสีอ่าลูกใหญ่กว่านี้พี่น้อง นี่นะคะ เดี๋ยวปีหน้าคันอากาศดีๆสิซื้อมาปลูกอีกพี่น้อง กินก่อนพี่น้อง ไม่สุกแต่เราก็กินเนาะค่ะ อืม ยังบ่หวานเต็มที่พี่น้อง ยังเปรี้ยวอยู่ จ้าพี่น้องตอนนี้ก็เก็บกวาดกองหญ้าไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ นะคะ เดี๋ยวเอมี่ก็จะจัดการค้นขึ้นบักล้อเนาะค่ะเนาะ ค้นขึ้นบักล้อแล้วก็ ไปกบหญ้า ใส่อ่าใต้ต้นไม้เนาะค่ะเนาะเป็นปุ๋ยพืชสดค่ะพี่น้องโซเล น้องหมาโซเลค่ะพี่น้องเห็นมาจ้ะ ไหนล่ะลิลลี่ลิลลี่มานี่ก่อน ลิลลี่ ลิลลี่ทำอะไร <laughs> มานอนเกือกนอนกิ่งกันนี่ไฟ จ้าพี่น้องตอนนี้ก็ได้ขนหญ้ามากบ ดินแล้วนะพี่น้องเนาะเบิ่งค่ะ กบดินใต้ต้นอ่า โอปีติค่ะเวลาฝนตกหรือว่าเฮาหดน้ำปาดอันนี้ดำคัก <laughs> ขอโทษขออภัยค่ะถุงมือเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ มันก็จะได้อ่า ชุ่มชื้นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ กบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ทางนี้ก็แต่งกว่ากับกบเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสีกบไต่ต้นอ่าทั่วอีกพี่น้อง กำลังออกดอกค่ะ เดี๋ยวเขาเป็นเม็ดสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ทายแต่ผักแต่หญ้ากะจะฝ่าเบื่อกันเนาะเพราะว่าเฮ็ดคลิปแบบบ้านๆนี่แหละค่ะ อยู่บ้านบ่รู้สิเฮ็ดคลิปอีหยังพี่น้อง เบิ่งค่ะ เดี๋ยวจะรดน้ำตอนแรกๆนี่ค่ะกบหญ้าให้แล้วก่อนแล้วตอนนี้พักเบรกสักครู่ค่ะพี่น้องภาพมาตัดสลัดค่ะพี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวตอนแรกค่ะ สลัดอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปต้มเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยมันเถาแล้วพี่น้อง อุปกรณ์ของเฮาก็จะมีกรรไกรแล้วก็มีดเนาะ อันนี้เหี่ยวแล้วพี่น้องโอ้ย ตัด ไปซ่อมเอาหรอกพี่น้อง เพราะว่า มดแมงกินค่ะพี่น้องข้างในมันยังสดอยู่ค่ะ อันนี้ไปกินสลัด เหี่ยว เห็ดสลัดสดๆกิน แมงก็กินโอ้ยบ่รู้สิกินได้หรือเปล่าแต่ว่าเก็บไปก่อนพี่น้อง อันนี้ตัดไปแล้ว มีตัดต้นนี้พี่น้อง ตัดสลัดค่ะพี่น้องโอ้ ไปล้างข้างบนบ้านพี่น้อง ได้สลัดไปกินตอนเย็นค่ะ อันนี้ก็เก็บไปเพราะว่ามันจะเฒ่าแล้วพี่น้องเก็บไปทำความสะอาดแล้วก็ไปต้มค่ะอันนี้บ่กินสดเพราะว่ามันเริ่มจะแก่แล้ว เริ่มจะแก่แล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็คือกันพี่น้อง อันใดอ่อนก็สิไปอ่ากินสดอันใดแก่ก็สิไปต้มพี่น้อง เวลาเขาตัดเขาบ่ต้องตัดจำดินก็ได้เด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเกิดเป็นแขนงแบบนี้ก็ได้กิน อีกรุ่นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ดีกว่าตัดไปเบิดต้นแล้วบ่ได้กินแขนงมัน เอมี่ก็สิเอาจั่งซี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะไปล้างทำความสะอาดพี่น้อง โอเค ส่วนต้นนี้พี่น้อง มื้อแลงจักสิกินอีหยังบ่รู้แต่ตัดไปก่อนพี่น้อง ต้นนี้ก็ตัดไปพี่น้อง งามแล้ว นี่ค่ะ สลัดใบหยิกเนาะค่ะปลูกไว้ก็ได้กินคือว่านะพี่น้องเต็มคู่ทางพี่น้อง จ้าเพื่อนๆตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผลงานการกบ แปลงผักของเอมี่เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะรดน้ำแล้วก็คลุม ด้วยอ่าผ้าเนาะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อนเนาะจะมือมืออื่นแดดออกนี่โอ้ยเหี่ยวเบิดค่ะพี่น้อง อ่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมคลิปเอมี่เนาะจ้ะเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า